สวัสดีค่ะก้อยค่ะก้ KoiOnusa ค่ะวันนี้เรามาหน้าสดเลยนะคะเพราะว่าเราจะมาแต่งหน้ากันค่ะเนื่องจากว่าก้อยได้ลองรองพื้นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะของชูรุ่นที่เขาเป็นแบบรองพื้นผิวหายใจได้ซึ่งจริงๆเขาออกมารุ่นแรกที่เป็นรุ่นเนื้อแมตต์ก่อนแล้วนะคะเราได้ยินชื่อเสียงมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ลองใช้แต่ว่าตอนนี้เขาออกมาเป็นซีซั่น2ก็จะเป็นรุ่น Glow นะคะเป็นรองพื้นหายใจได้ซีซั่น2ที่เขาจะให้เนื้อสัมผัสที่บางเบาทาไปแล้วเนี่ยดุจเหมือนเป็นผิวที่2ของเราซึ่งก้อยได้ทดลองใช้มา 3-4 วันแล้วนะคะแล้วเรารู้สึกว่าปลาบปลื้มน้องคนนี้มากๆจนเราอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่ามันดีจริงๆไหมมันเป็นผิวที่หายใจได้ยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูสภาพผิวหน้าของก้อยก่อนนะคะก้อยเป็นคนผิวผสมค่ะแล้วก็จะมีรอยแดงเป็นจ้ำๆแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นคนผิวบางแล้วก็มีรอยสิวตรงนี้ที่ค่อนข้างชัดแล้วก็มีสิวผดเม็ดเล็กๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเกิดก้อยใช้รองพื้นส่วนมากนะคะมันจะชอบตกร่องบริเวณแก้มตรงนี้แล้วก็จะมีพวกแบบคราบเนื้อรองพื้นระหว่างวันนะคะบริเวณหน้าผากแล้วก็ช่วงจมูกค่อนข้างชัดเรามาดูประสิทธิภาพของน้องชูเขาจะคุมมันสำหรับคนผิวผสมแบบก้อยได้ดีแค่ไหนปกปิดมากแค่ไหนแล้วก็ช่วยให้ผิวหายใจได้ยังไงอย่างแรกเลยนะคะเราให้ดูเนื้อรองพื้นของเขากันก่อนนะคะเนื้อรองพื้นของเขาจะมีความแบบว่าเหลวมากๆเป็นน้ำแบบนี้เนื้อค่อนข้างบางเบามากๆเลยนะคะอันนี้ก้อยใช้สีเบอร์764 Medium Light Beige นะจ๊ะนี่เราให้ดูความบางเบาของน้อง เบามากเนี่ย ไม่มีเนื้อครีมติดมือขึ้นมาเลยนะคะค่อนข้างเบามากๆเลย สำหรับใครที่สงสัยว่าน้องเขาจะ drop ไหมเดี๋ยวเราจะปาดเอาไว้บนแขนอันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสัก5นาทีผ่านไปน้องเขาจะ drop ไหม นี่เลย ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะทาผิวกันเลยนะคะโอเคก้อยก็ปาดไว้บนหลังมือนะคะแล้วก็ค่อยๆมาทาแต้มๆที่ผิว นี่ ดูสิ ดูเนื้อเขาดิ เบามากเนื้อบางเบามากๆจริงๆค่ะ เข้าใจคำว่าดุจเป็นผิวที่2ไหมคะคือคำว่าดุจเป็นผิวที่2เนี่ยเขาหมายความว่าการทารองพื้นตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวของคุณดูธรรมชาติมากๆดูเหมือนเป็นผิวของเราจริงๆนะคะซึ่งผิวจริงของเราอ่ะเขาเรียกว่าผิวที่1ส่วนเนื้อรองพื้นที่ทาลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าผิวที่2แบบนั้นนะคะทุกคนเห็นปะว่ามันค่อนข้างบางเบามากๆมากๆมากๆเลยนะ เกลี่ยง่ายด้วย โอเคตอนนี้เราทารองพื้นเฉพาะฝั่งขวานะคะฝั่งซ้ายยังเป็นหน้าสดอยู่ถ้าเพื่อนๆดูก็จะเห็นว่าฝั่งขวามันมีความแบบกระจ่างใสขึ้นผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะส่วนฝั่งซ้ายก็คือยังเห็นพวกรอยสิวรอยจ้ำแดงๆอะไรของก้อยชัดมากๆอยู่นะคะแต่ถามว่ามันปกปิดมากไหมถ้าเกิดดูจากกระจกนะคะรอยสิวของก้อยตรงนี้นะมันก็ยังเห็นอยู่นะคะทุกคนมันช่วยให้ผิวของเรามันดูแบบดูเนียนขึ้น ดูเรียบขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์มาทาทับในรอยสิวตรงที่แบบมันเห็นชัดเจนมากๆ แต่ถามว่ามันให้งานผิวมากๆไหม คือมันให้งานผิวที่ดีมากเลยนะคะ ทุกคน ดุจผิวที่2มันเป็นยังไง คือมันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ดูเป็นงานผิวมากๆจริงๆ เดี๋ยวให้ดูรอยสิวตรงนี้ชัดๆนะคะ เดี๋ยวเราลองทารองพื้นกลบกันว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เห็นไหม มันจะมีรอยกระตรงนี้นิดหน่อย เราพูดได้เต็มปากเลยนะว่าเนื้อรองพื้นเขาเกลี่ยง่ายมากๆมากๆโดยปกติแล้วอะรองพื้นหลายๆตัว ถ้าเกิดว่าเกลี่ยไปอะมันก็จะต้องมาเก็บงานด้วยฟองน้ำไข่นะคะ เพื่อให้ผิวมันดูแบบเรียบเนียน แต่ว่าตัวเนี้ย แทบจะไม่ต้องใช้ฟองน้ำ ผิวเนียนง่ายมาก นี่นะคะ เห็นไหมว่าจริงๆเขาก็ช่วยปกปิดไปได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ พวกรอยกระของก้อยตรงนี้ก็คือจาง ตรงนี้ก็คือดีขึ้นเยอะมากๆ ผิวหน้าของเรานะคะ พวกบริเวณรอยแดงอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยข้างจมูกคือกบค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ โอเค โดยรวมในเรื่องของการปกปิดรองพื้นตัวนี้นะคะ shu unlimited Glow ก้อยว่าเขาให้การปกปิดในระดับงานผิวจนถึง Medium Coverage ค่ะ อาจจะไม่ได้ให้การปกปิดแบบ Full Coverage หรือว่าปกปิดอะไรมากมาย เราจะต้องใช้คอนซีลเลอร์มาทาทับในส่วนที่เราต้องการปกปิดเพิ่มเติมนะคะ แต่โดยรวมผิวหน้าตอนนี้นะคะ ถือว่าให้การปกปิดในระดับที่ก้อยพึงพอใจที่จะใช้ชีวิตในวันปกติชีวิตประจำวันใน everyday look ของเราเลยนะคะ จริงๆแค่นี้เราอาจจะไม่ต้องการใช้แบบคอนซีลเลอร์อะไรเพิ่มเติม สามารถทาแป้งทับแล้วก็แต่งหน้าออกไปนอกบ้านได้เลยนะ อันนี้เราว่าเป็นรองพื้นที่เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าในการแบบออกงานกลางคืนหรือวันที่ต้องการหน้าแน่นๆ หน้าที่แบบว่า perfect ที่สุดนะคะ อันนี้เป็นรองพื้นที่เราว่ามันยังคงให้งานผิวอยู่นะคะ มีความ glow จากภายในนิดๆ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมันดูสุขภาพดี และคำว่าดุจผิวที่2เนี่ยก็คือแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นผิวที่เสมือนผิวจริงๆของเราไม่เหมือนรองพื้นมาโบกทับบนใบหน้าจนรู้สึกแบบอึดอัดอะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยความที่เนื้อรองพื้นของเขาเนี่ยค่อนข้างบางเบาอย่างที่ก้อยทาให้ดูเมื่อกี้นะ มันก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันรู้สึกสบาย รู้สึกแบบปลอดโปร่งผิวแบบหายใจได้นะคะ เขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นรองพื้นหายใจได้ค่ะ ซึ่งเราเชื่อแล้วว่ามันเป็นรองพื้นที่หายใจได้จริงๆ เพราะมันสบายผิวหน้ามากๆเลยนะคะ เราว่าผิวประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ คือมันไม่มีความ matte แล้วก็ไม่มีความ glow มากจนเกินไป ไม่เบนซ้ายไม่เบนขวา แต่ว่ามันอยู่กลางๆค่ะทุกคน จะมีความ glow จากภายในผิวนะคะ แต่โดยรวมอ่ะ มันไม่ได้ glow จนรู้สึกว่ามันแล้วก็วาวอะไรขนาดนั้นนะคะ เราว่ามันเป็นงานผิวที่ ธรรมชาติมากๆ เราชอบงานผิวประมาณนี้ไม่ matte ไม่ด้าน จนเรารู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน glow จนเราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันยาก ทีนี้เรากลับมาดูรองพื้นที่เราทาเมื่อประมาณ 5-10 นาทีที่แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทารองพื้นอันใหม่เลยนะคะ ที่เพิ่งกดออกมาจากขวดนะคะ มาดูกันว่าเขาออกซิไดซ์หรือเปล่า นี่ อันนี้เป็นรองพื้นใหม่ๆที่เพิ่งกดออกมาจากขวดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า สีเนื้อรองพื้นเนี่ยเขาจะ drop ไปนิดนึงนะคะทุกคนเห็นไหม นิดเดียว ไม่มาก นี่ผ่านไป1นาทีสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเริ่มใกล้จะเป็นสีนี้เข้าไปแล้ว โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดู finish look จากรองพื้นรุ่นนี้กันค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็น finish look จากการใช้รองพื้นของ shu unlimited glow นะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ก้อยก็มีการทาคอนซีลเลอร์บริเวณใต้ตานิดนึง เพราะว่าใต้ตาเราค่อนข้างคล้ำนะคะ แต่ว่าในส่วนอื่นๆนะคะ ที่เป็นแบบว่ารอยแดงๆ รอยสิวอะไรต่างๆเนี่ยคือก้อยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ถ้าดูที่ผิวดีๆ เขาจะมีความ glow จากภายในอย่างที่ก้อยว่าไปนะคะนี่ ผิวสวยมาก ผิวดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกสบายหน้าจริงๆค่ะ ไม่อึดอัดผิวเลยนะคะ สบายมากหลังจากที่เราเคยใช้รองพื้นมาหลายๆรุ่น รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบ ให้เนื้อสัมผัสที่เหมาะกับการแบบใช้ในทุกวันจริงๆค่ะ เพราะว่ามันสบายผิวจริงๆที่ก้อยแต่งหน้าเสร็จตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปนอกบ้านกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาจะคุมมันได้ดีมากแค่ไหนมาดูผิวหน้ากันระหว่างวันว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นแล้วนะคะ ให้ดู นี่นะ 5:45 6โมงแล้ว ดูผิวก่อน นี่คือผิวที่เราเดินออกไป outdoor แล้วก็เข้า indoor outdoor indoor อยู่ประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่าเขามีความมันเกิดขึ้นเบาๆ นี่นะคะ ตรงหน้าผากเห็นชัดเลย แต่โดยรวมนะคะ ผิวหน้ายังสวยมากๆอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีพวกคราบเค้กคราบรองพื้นอะไรที่ มันทำให้เรากวนใจ ลิปสติกก็คือหายไปหมดแล้วนะจ๊ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้ว เห็นไหม นี่ผ่านไปประมาณ 10 ชั่วโมงหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีความมันเกิดขึ้นจริงๆ ก็จะมีคราบบริเวณร่องแก้มนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วก็ใช้รองพื้นอะไรก็จะมีคราบตรงนี้ แต่ว่าเป็นคราบที่เรารับได้นะคะ ไม่ได้แคลก แล้วก็บนใบหน้าของเราเท่าที่เราสังเกตดูนะคะ ก็คือไม่มีส่วนไหนที่เนื้อรองพื้นของเขาเป็นคราบเค้กเลยนะคะ เราถือว่าเขาคุมมันดีนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าอันนี้เป็นเนื้อแบบ glow นะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อ matte เฮ้ย เราโอเคมากเลยกับ 10 ชั่วโมงที่ผ่านไปเราได้ผิวหน้าแบบนี้ ดูการปกปิดเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือตอนที่ก้อยทาบางๆเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาอะปกปิดในระดับหนึ่งแต่อย่างที่ก้อยบอกไปว่าเขาไม่ใช่แบบ full coverage นะคะ เราจะต้องใช้คอนซีลเลอร์แต่ว่าอันนี้ก้อยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลย ก็ถือว่าเป็นงานผิวที่ค่อนข้างสวยมากๆ แล้วก็เบาสบายผิวตลอดทั้งวันจริง ๆ อันนี้คือจริงๆ สาบานเลยว่ามันเบามากๆนะคะรองพื้นตัวนี้ happy มากเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังสนใจรองพื้นตัวนี้อยู่ก้อยเชียร์มากๆเลย confirm เลยค่ะว่ามันดีจริงๆสำหรับคนที่อยากแต่งหน้าแต่ให้ดูเหมือนไม่แต่งนะคะ ต้องการงานผิวจริงๆ ก็คือตัวนี้ใช้ได้โอเค ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าอยากให้ก้อยทำรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ติดตามเพจของก้อยนะคะ KoiOnusa ก็ inbox มาถามก้อยถามนู่นถามนี่ถามนั่นถามอะไรก็ได้หรืออยากให้ทำอะไรก็ inbox กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้านอนก่อนนะคะ วันนี้เหนื่อยมากจริงๆ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ วันนี้ค่ะตัวละบ๊ายบายค่ะ